พบกันให้สลามไต่ถามทักทายผลบุญมากมายเรื่องง่ายแต่ดี อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์อ่ามาชาอัลลอฮ์เก่งมากครับนักเรียนรับสลามกันพร้อมเพรียงเลยนะครับอ้าววันนี้ก็เป็นอาทิตย์ที่สองแล้วนะครับที่เราได้เรียนออนไลน์กันนะครับหวังว่านักเรียนคงจะสนุกสนานแล้วก็มีความรู้สึกเคยชินกับการเรียนในบรรยากาศแบบนี้แล้วนะครับอ่าก็ขอให้นักเรียนอ่าตั้งใจเรียนกันแบบนี้ต่อไปนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ก็ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่จะมาเริ่มเรียนกันเนาะเหมือนเดิมนะครับเรามาอ่านดูอากันพร้อมนะครับ ยกมือขึ้นสวยๆ เอามาประจบกันชุบอุ้ยเลยเลยเอาใหม่อุ๊บอุ๊บ อุ้ยเลยเลยเอาใหม่ จุ๊บอ่าเก่งมากพร้อมนะหนึ่งสองสามร็อบบี้ซิดานีอิลมาวะรุซุกอนีฟะมาโอพระผู้อภิบาลของฉันโปรดเพิ่มพูนความรู้และประทานความเข้าใจ ให้แก่ฉันด้วยเถิดอัลลอฮุมมะลาซะฮละ อิลลามาญะอัลตะฮูซะฮลา โอ้อัลลอฮ์พระองค์เท่านั้นทรงทำสิ่งยากให้เป็นสิ่งง่าย มาชาอัลลอฮ์นะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับเราจะได้อ่านซูเราะห์อะไรกันแล้วบทเรียนของเราจะเรียนเรื่องอะไรนะครับเดี๋ยวนักเรียนพร้อมแล้วไหมพร้อมไหมครับ พร้อมแล้วไปกันเลย เอาไปเร็วสิเร็วสิ
อะไรล่ะคุณครู
เร็วสิจะเริ่มแล้ว เร็วเร็ว
ครับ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  คุณครูดูบุญหล่อยัง
เออเดี๋ยวคุณครูจะกดแล้วเนี่ยเพื่อนๆรออยู่
แต่ดูบุญไม่แล้วดูบุญหล่อยังเร็วสิเดี๋ยวคุณครูนับด้วยนะจะถ่าย คิดถึงเด็ก
อ่าได้ได้เดี๋ยวเพิ่งนะอ่ะแต่งรอหวีผมหน่อย เร็ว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 เพื่อนๆรออยู่แล้ว
ๆเอ๊ะคุณครูหนูหล่อยัง
รอแล้วแหมลูกบุญนี่เรื่องเยอะจังพร้อมนะ สามสี่
ฮะไม่ใช่สามสี่คูณไม่ได้เต้น ลีดเดอร์
อ๋อเอาใหม่เอาใหม่นะพร้อมนะหนึ่งสอง มา ต้องนับยังไงนะ
ไอ้คุณครูนี่เร็วสิตื่นเต้น
อ๋อได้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  ห้าสี่สามสองหนึ่ง คัด
คัดทำไมล่ะคุณครู
อ้าวไม่ใช่คัดเหรอ
แง่
ผิด อ่ะเอาจริงๆนะ ห้าสี่สามสองหนึ่ง action
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เพื่อนๆทุกคนครับวันนี้ดุบบุญจะมาอ่านกุรอานกับเพื่อนๆนะครับ แต่ว่าวันนี้คุณครูเขาบอกว่าคุณครูเขาจะมีอีกสุเราะห์หนึ่งมาอ่านกับนักเรียนเดี๋ยวเราไปอ่านด้วยกันเลยนะครับเดี๋ยวดุบบุญจะแอบดูเพื่อนๆอยู่ข้างหลังนะครับ
อ้าวดุบบุญจะไปไหนน่ะ
ฮ่า เดี๋ยวหนูจะไปแอบฟังเพื่อนๆอยู่ด้านหลัง
อ๋อเหรอแล้วตะกี้คุยอะไรกับเพื่อนๆเหรอ
ฮ่าไม่บอก
อืมทำไมไม่บอก อ่าเดี๋ยวเราไปดูซูเราะห์กันเลยนะครับ อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับสำหรับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราก็ได้ทบทวนซูเราะห์อัลฟาติฮะห์พร้อมความหมายกันนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับเราก็จะทบทวนอีกหนึ่งซูเราะห์นั่นก็คือซูเราะห์ อันนัสนะครับชื่อซูเราะห์อันนัสนักเรียนจำกันได้ไหมครับซูเราะห์อันนัสเราเคยอ่านกันตอนอนุบาลหนึ่งนะครับอ่าได้เลย เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังก่อนนะครับ เดี๋ยวนักเรียนเงียบแล้วฟังคุณครูก่อนนะครับเดี๋ยวครูอ่านให้ฟังทั้งซูเราะห์เลย أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. นี่คือทั้งซูเราะห์ของซูเราะห์อันนัส ซึ่งเราเคยอ่านกันแล้วนะครับตอนอนุบาลหนึ่งอินชาอัลลอฮ์วันนี้สัปดาห์นี้นะครับเราจะทบทวนซูเราะห์นี้ ทบทวนให้หมดเลยทั้งซูเราะห์ความหมายนะครับแล้วก็อธิบายความหมายแล้วก็อักษรนะครับ อ่ะ รอบนี้เดี๋ยวนักเรียนฟังคุณครูนะครับ แล้วก็อ่านตามคุณครูทีละอายะเป็นการทบทวนนะครับ เผื่อเพื่อนเพื่อนบางคนอาจจะคุณครูจำไม่ได้แล้วคุณครูอ่านนำหน่อยครับอ่าได้เลยครับ พร้อมนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม กุลอะอูซุบิร็อบบินนาส กุลอะอูซุบิร็อบบินนาส มาลิกินนาส มาลิกินนาส อิลาฮินนาส
อิลาฮินนาส
ฮะเสียงใครเนี่ย
ฮะ อ่าเสียงดุบบุญเองดุบบุญแอบอ่านอยู่ข้างหลัง
อ่าได้เลยงั้นเดี๋ยวเพื่อนๆอ่านไปพร้อมกับดุบบุญเลยนะ ดุบบุญเอาใหม่นะ
ได้เลยครับเอาใหม่เลยครับเดี๋ยวผมจะอ่านตามพร้อมเพื่อนๆเลยครับ
อิลาฮินนาส
อิลาฮินนาส
มินชัรริลวัสวาซิลคันนาส
มินชัรริลวัสวาซิลคันนาส
الذي يوسوس في صدور الناس
الذي يوسوس في صدور الناس
من الجنة والناس
من الجنة والناس.
อ่ามาชาอัลลอฮ์เก่งมากเลยครับอ่าเพื่อนๆอ่านตามคุณครูไปพร้อมกันนะครับอ่าคุณครูจะให้นักเรียนอ่านตามคุณครูอีกรอบหนึ่งนะครับ ขออีกรอบหนึ่งนะครับ นะดุบบุญ
ได้เลยครับคุณครู
อ่าโอเคบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
กุลอะอูซุบิร็อบบินนา ส
กุลอะอูซุบิร็อบบินนาส
มาลิกินนาส
มาลิกินนาส
อิลาฮินนาส
อิลาฮินนาส
มินชัรริลวัสวาซิลคันนาส
มินชัรริลวัสวาซิลคันนาส
อัลลซียุวัสวิสุฟีซุดูรินนาส
อัลลซียุวัสวิสุฟีซุดูรินนาส
มินัลจินนะติวันนาส
มินัลจินนะติวันนาส
มาชาอัลลอฮ์เก่งมากเลยนะครับสำหรับซูเราะห์อันนัสอ่ารอบต่อไปนะครับเดี๋ยวนักเรียนลองอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะครับ รอบนี้ลองอ่านไปพร้อมกันนะครับอินชาอัลลอฮ์นักเรียนน่าจะจำได้อยู่นะครับ พร้อมนะครับหนึ่งสองสามบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมกุลอะอูซุบิร็อบบินนาสมาลิกินนาสอิลาฮินนาสมินชัรริลวัสวาซิลคันนาสอัลลซียุวัสวิสุฟีซุดูรินนาสมินัลจินนะติวันนาสอีกรอบหนึ่งนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมกุลอะอูซุบิร็อบบินนา ส มาลิกินนาส อิลาฮินนาส มินชัรลวัสวาซิลคันนาส อัลลซียุวัสวิสุฟีซุดูรินนาส มินัลจินนะติวันนาส อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์นักเรียนครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับซูเราะห์วันนี้นะครับเราก็ได้ทบทวนซูเราะห์อันนัสนะครับแล้วก็ยังมีความหมายอีก เดี๋ยวพรุ่งนี้วันพุธนะครับเราจะมาทบทวนมาดูความหมายกันว่า เรายังจำกันได้อยู่หรือไม่ซึ่งความหมาย ทั้งหมดเลยเนี่ยเราจะอ่านไม่เหมือนกับตอนซูเราะห์อัลฟาติฮะห์แล้วนะครับเราจะอ่านซูเราะห์ทั้งหมดก่อนแล้วก็ความหมายทั้งหมดก่อนส่วนใครที่พอจำได้ลองไปทบทวนมานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูซูเราะห์และก็ความหมายกันอีกหนึ่งรอบสองรอบสามรอบหลายๆรอบเลยนะครับอ้าวอุ้ยดูบุญไปไหนเนี่ย มามาอ่าคุยกับเพื่อนๆหน่อยว่าเป็นยังไง
อ่า เพื่อนๆอ๋อจริงๆด้วยวันนี้คุณครูก็ทบทวนซูเราะห์อีกซูเราะห์หนึ่งคือซูเราะห์อันนัสอ่า วันนี้ดุบบุญก็อ่านแข่งกับเพื่อนๆเลยอ่านไปพร้อมกันเลยเก่งมาก
อ่าเก่งมากเลยครับทุกบุญเดี๋ยวเราไปดูอักษร
อักษรอะไรล่ะคะคุณครู
อ๋อ อักษรภาษาอาหรับไง
อ่าใช่แล้ว
แล้วก็เราจะมารู้จักสระด้วย
สระคืออะไรคะเป็นผลไม้เหรอครับ
สระเป็นผลไม้ไม่ใช่ผลไม้ สระสระก็คืออ่า ที่เขาจะอยู่คู่กับพยัญชนะ นะครับแล้วมันจะทำให้เปลี่ยนเสียง อ่าเดี๋ยวเราไปรู้จักกันดีกว่านะครับว่าสระเมื่อมันไปอยู่กับพยัญชนะมันจะออกเสียงอย่างไรมันจะเปลี่ยนชื่ออย่างไร
อ่าดีเลยค่ะคุณครูเอ้ยดีเลยครับคุณครู โอ้
สับสน อ่านะ นักเรียนครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป
ไปกันเลยครับ
นักเรียนครับสำหรับบทเรียนของเรานะครับในเรื่องของอักษรนะครับแล้วก็การสะกดเนี่ยนะครับเราก็จะต่อเนื่องจากที่เราได้ทบทวนอักษรทั้งหมดที่เราได้เคยเรียนกันตอนอนุบาลหนึ่งไปแล้วนะครับอินชาอัลลอฮ์นักเรียนน่าจะจำได้ทุกตัวนะครับและนอกเหนือจากนั้นนะครับเราก็จะได้รู้จักกับสระนะครับอย่างที่คุณครูได้บอกกับรูปบุญตะกี้นะครับว่าสระนั้น นะครับจะเป็น ตัวที่มาเปลี่ยนเสียงพยัญชนะต่างๆนะครับให้เขานั้นไม่ถูกขานไม่ถูกเรียกเป็นชื่อเฉยๆและนะครับเขาจะเปลี่ยนชื่อไปออกเสียงที่ต่างกันไปนะครับอ่ะทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยมารู้จักชื่อสามสระก่อน นะครับซึ่ง สามสระนี้จะเป็นสามสระ แรกนะครับที่เราจะเรียนกัน นะครับซึ่ง เราอาจจะไม่ได้เรียนทีเดียวทั้งสามสระนะครับแต่เราจะหยิบมาทีละสระกับทีละอักษรแต่ว่าให้รู้ว่าทั้งสามอันนี้มันอยู่ในหมวดเดียวกัน นะครับอ่าข้างแรกอ่าอันแรกนะครับ มีหนึ่งขีดเฉียงเฉียงแบบนี้นะครับแล้วเขาเนี่ยจะอยู่ด้านบนของพยัญชนะสมมุติว่าเรามีตัวอาลิฟเข้ามานะครับ เมื่อสระอา มันมาอยู่ด้านบนของอาลิฟ นะครับอยู่ทางด้านบนของอาลิฟ อันเนี้ยเขาตัวอาลิฟเนี่ยเขาจะไม่ถูกเรียกว่าอาลิฟเฉยๆแล้วนะครับเมื่อมันมีสระอามาด้วย เขาจะต้องผสมเสียงกันระหว่างอาลิฟ กับฟัตฮะอาอาลิฟ อา อา อาเขาจะถูกเรียกชื่อเป็นอานะครับฟังให้ดีนะครับอาลิฟอา อานะครับอาลิฟอา อานะครับเหมือนกันถ้าเกิดว่านะครับเราเอาอาลิฟนะครับมาอยู่ที่สระ อีกสองสระนี้เขาก็จะถูก เรียกชื่อ เปลี่ยนไปนะครับซึ่งอีก สระนึงก็คืออีแล้วก็อู นะครับอีแล้วก็อู นะครับสามสระนี้ที่มักจะมา ที่เป็นสระเดียวทั้งคู่นะครับเดี๋ยวมันจะมีสระซ้อนอีกนะครับอา อี อูอ่าแต่ว่าในช่วงต้นช่วงแรกเนี่ยคุณครูจะสอนแค่สระอาก่อน นะครับ เอาพยัญชนะกับสระอามาผสมกันแล้วจะออกเสียงว่าอย่างไรตัวอย่างที่ครูอ่านไปแล้วก็คืออาลิฟ อา อานั่นแหละครับอาลิฟอา อา ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเต็มๆกันเลยใหม่นะครับ อ่านะครับ ตัวเดียวๆนะครับอาลิฟอาอานะครับ จะออกเสียงว่าอาอาลิฟอาอาอาออกอาเลยนะครับอาถ้าสะกดสะกดเป็นว่าอาลิฟอาอาอาลิฟอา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 นะครับผมอ่ามาดูตัวต่อไปอ่านะถ้าเกิดว่าเป็นตัวบานะครับ ตัวบานะครับ แล้วใส่สระอาเข้าไป มันก็จะเปลี่ยนชื่อเหมือนกันนะครับ ตัวบาสระอาฟังให้ดีนะครับ บาอาบานะครับ อ่านว่าบ้านะครับ บาอาบาบาอา
บ้า
อ้าวเสียงใครอีกแล้ว
เอ๊ะ เสียงดูบุญเองดูบุญอยากอ่านด้วยครับคุณครู
ได้เลยอ่ะมาอ่านกับเพื่อนๆตรงนี้อ่ะ
ดูบุญนั่งตรงนี้นะครับ
โอเคได้ได้ได้อย่าเพิ่งมากวนเพื่อนเพื่อนเขาจะอ่านกัน
เอ๊ะหนูไม่ได้กวนหนูอยากอ่านด้วย
อ๋อใช่ใช่ใช่อ่ะอ่ะโอเคโอเคครับอ่าเดี๋ยวอ่านใหม่นะครับ อ่านตามคุณครูนะครับ ตอนนี้บาอาบา
บาอาบา
โอเคเอาใหม่นะครับ อ่านไปพร้อมกันเลยนะ เพื่อนๆดูบุญด้วยนะบาอาบา
บาอาบา
โอเคครับ อีกทีนึงนะครับบาอาบา
บาบา
โอเคอ่ะเรามาดูตัวต่อไปนะครับอ่าตัวต่อไปนะครับ เป็นตัวตานะครับ ตาอาตา
ตาอาตา
เอาใหม่นะครับ ตาอาตา
ตาอาตา
โอเคเอาใหม่นะครับ ตาอาตา
ตาอาตา
อ่านะครับ ก็ถ้าเกิดกับตัวตานะครับ ก็จะออกเป็นตาตาตานะครับตานะครับโอเคมาดูตัวต่อไปนะครับอ่าต่อไปจะเป็นตัวซานะครับ ตัวซาบนสามจุดซาอาจะอ่านว่าอะไรครับซาอาซา
ซาอาซา
อ่าดีมากครับ เอาใหม่นะครับซาอาซา
ซาอาซา
โอเคอีกทีนะครับซาอาซา
ซาอาซา
โอเคนะครับอ่ะเราก็ผ่านไปทั้งหมดสี่ตัวนะ อ่านะครับ เดี๋ยววันนี้คุณครูอ่าจะเริ่มด้วยกับสี่ตัวนี้ก่อนนะครับ เริ่มด้วยกับสี่ตัวนี้ก่อน อ่าเรามาอ่าทบทวนกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับสตาร์บัค อ่าดุบบุญดุบบุญอยู่ไหน
อยู่นี่ครับคุณครู
อ่าเดี๋ยวดุบบุญช่วยครูสอนหน่อยอ่าดุบบุญเอาเอาสระไป
ครับผม แล้วทำอะไรครับคุณครู
อ่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวครูบอกให้แป๊บหนึ่ง อ่าโอเคนะ เดี๋ยวตาบักถือไว้นะ อ่าดุบบุญถือไว้นะ
ครับผม
อ่า โอเค
แล้วทำยังไงต่อครับ
เดี๋ยวคุณครูจะให้ ดุบบุญเนี่ยเอาสระอาไปไว้บนอักษรนะ และให้เพื่อนๆอ่านนะ
ได้เลยครับคุณครู
อ่านักเรียนพร้อมนะ ทวนใหม่นะครับอาลิฟอาอา อาลิฟอา อาลิฟอาอา อาลิฟอาอา ต่อไปนะครับ บาอาบา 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 ต่อไปนะครับตาอาตา ตาอาตา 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 อ่าต่อไปนะครับ ซาอาซา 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 อัลฮัมดุลิลละห์เก่งมากครับนักเรียนทุกคน อัลฮัมดุลิลละห์สำหรับชั้นอนุบาลสองวันนี้นะครับ เราก็ได้ทบทวนอีกหนึ่งซูเราะห์ หลังจากซูเราะห์อัลฟาติฮะห์นั่นก็คือซูเราะห์อันนัสนะครับทวนซูเราะห์ที่หนึ่งแล้วก็มาทวนซูเราะห์ที่หนึ่งร้อยสิบสี่เลยนะ ซูเราะห์แรกกับซูเราะห์สุดท้ายเลยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเราได้ทวนซูเราะห์อันนัสซึ่งเป็นอีกหนึ่งซูเราะห์ที่เราเคยอ่านกันตอนอนุบาลหนึ่ง นะครับเราก็ได้ทบทวนกันไปแต่ว่าความหมายเดี๋ยวครั้งหน้านะครับวันพุธเดี๋ยวเรามาทบทวนกันต่อนะครับในเรื่องของความหมายแล้ววันนี้เนี่ยคุณครูก็ได้ บอกชื่อสระไปสามสระนะครับแต่ว่า ในช่วงต้นนี้คุณครูจะเอาแค่สระฟัตฮะอามาก่อนนะครับ แล้วก็เอามาผสมกับเอามารวมเสียงนะครับ กับพยัญชนะทั้งหมดที่เราได้เคยทบทวนกันไปแล้วนะครับ เขาก็จะเปลี่ยนชื่อนะ เขาก็จะออกเสียงไม่ออกอลิฟไม่ไม่ออกบาแล้วนะครับ เขาก็จะออกเป็นเสียงแบบอื่นนะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับ เราเรียนเสร็จแล้ว เราก็ขอดุอาครับอัลลอฮุมมัรฮัมนีบินกุรอานวะญะอัลฮุลีอิมามะวะนูรอวะฮุดาวะเราะห์มะอัลลอฮุมมะซักกิรนีมิลฮุมานะซีตุวะอัลลิมนีมิลฮุมาญะฮิลตุวัรซุกนีติลาวะตะฮูอานาอัลไลลิวะอัตรอฟันนะฮารวะญะอัลฮุลีฮุจญะตันยาร็อบบัลอาลามีนยะซากัลลอฮุคอยรอนขออัลลอฮ์ตอบแทนความดีให้กับนักเรียนทุกคนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์หาคุณครูไม่เรียกผมเลย
อ๋อ ลืมลืมอ่าทำไมเหรอ
อ่ะก็ผมจะมาลานักเรียนไง อัสสลามุอะลัยกุมนักเรียนบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่วันพุธไปแล้วไปเล่นต่อดีกว่า
อืม อืมบ๊ายบายครับ